โครงการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตโดยมูลนิธิคาราบาว กาแฟ three in one คาราบาว กลับมามันกันต่อกับ Bao Young Blood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิต Season สาม และวงต่อไปนี้จะเป็นอีกวงที่ได้ผ่านเข้ารอบหรือไม่ ไปลุ้นพร้อมๆกันได้เลยครับ
เฮ้ย สวัสด
สวัสดีครับ
ี ชื่อวงคุณหวาดเสียวมากเลยครับ
ทำไมครับ
หน้ามอ มอไหนฮะ
ทำไมครับ
มอ
มอพะเยาครับ
มอพะเยานะฮะ
ครับชื่อวงหน้ามอของพวกเรานะครับ ก็มาจากว่าเราเล่นดนตรีละแวกหน้ามหาวิทยาลัยพะเยาครับ ก็เลยรวมตัวกันเป็นวงหน้ามอ วันนี้เอาเพลงลูกแก้วมาแข่งครับ มันต่างจากต้นฉบับตรงที่เราดึงเพลงให้มันช้าลง แล้วก็เน้นตรงความหมายของเพลงครับ ให้มันสื่อออกมาถึงอารมณ์มากที่สุดครับ ถ้าถามว่ากลัวกรรมการคนไหนมากที่สุด ผมตอบได้เลยว่าไม่กลัวครับ เพราะว่าวันนี้เราคิดว่าเราจะทำให้ดีที่สุดครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
เกิดเป็นลูกคนเดียว พ่อรักดังดวงใจ อยากจะได้อะไรแม่คอยตามใจ ปรารถนาสิ่งใดพ่อแม่ตามใจ ฐานะค่อนข้างรวย หาเงินตูเป็นเกลียวทำเพื่อหวังสิ่งเดียวนั้นคือเงินตรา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 ไม่ค่อยมีเวลาสั่งสอนอบรมตักเตือนลูกชายกำลังโต ขาดที่พึ่งทางใจ ใช้กำลังทุนให้ความอบอุ่นไม่ได้ คบเพื่อนพากันเพลิน เดินโลกขัว รา เดินลงบอกกับเธอ เดินลงเข็มฉีดยา น้ำตาลินไหล นึกเสียดายชีวิตพ่อจ๋าลูกลาที แม่จ๋าลูกลาตาย น้ำตาลินไหล นึกเสียดายชีวิตพ่อจ๋าลูกลาที แม่จ๋าลูกลาตาย พ่อรักลูกก็รู้ แม่รักลูกเข้าใจ ลูกผิดสมควรตายขอลาไป ชดใช้ กรรม
ขอเสียงกับวงหน้ามอ
ผมครับ
ตอนนี้กำลังเหมือนมันมันค้าง <laughs> ยังมันค้างกันอยู่เลย เก่งมาก
ขอบคุณครับ
ขอความคิดเห็นจากคณะกรรมการนะครับเริ่มจากป๋าก่อนเลย
ชอบนะครับ เพราะว่า
ขอบคุณครับ
เขา เล่นกันหนักแน่นดีอะแล้ว โดยเฉพาะนักร้องในเสียงโหพลังเหลือเฟือเพลงต้นฉบับเนี่ย ค่อนข้างที่จะเร็ว แต่คุณดึงให้มันช้าลง แล้วก็หาจังหวะการร้องที่แปลกขึ้น เป็นความคิดที่ดี ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงได้น่ารักแล้วก็ ชอบอะ ชอบอีกแล้ว
ขอบคุณป๋าครับ เชิญที่หนึ่งครับ
วงนี้ถือว่า เรียบเรียงออกมาได้ได้ดีนะครับ แล้วก็ตีความความหมายของเพลงได้ได้ดี แบนด์มีปัญหาตรงที่มือกลอง มือกลองระวังนะครับว่าถ้าเราเล่นเพลงหนักขนาดนี้ center ของการตี snare เราต้องชัด เวลาน้องตีปุ๊บ น้องใช้แค่ แค่ปลายไม้ตี วิธีการตีกลองให้แน่นก็คือน้องต้องเอาตรงกลางไม้อะลงกับขอบด้วย มันจะแน่นขึ้น แล้วก็แก้ตรงที่สองกระเดื่องเหมือนเดิมครับ ถ้าเผื่อเป็นไปได้น้องใช้กระเดื่องเดียวเถอะ ถ้าคิดว่าขาซ้ายเราไม่มีแรงที่จะให้มันเหมือนขาขวา เพราะน้องพยายามจะเล่นสองกระเดื่อง พยายามจะโชว์ แต่ถ้าโชว์แล้วมันไม่ได้ดีกระเดื่องเดียวลูก แค่นั้นวงก็ perfect แล้ว นะครับ ไปแก้ตรงนี้มาครับ
ขอบคุณพี่หนึ่งครับ ตอนนี้ครับมีอยู่ สิบ คะแนน น้องต้องการ เก้า คะแนนครับ ก็ได้เข้ารอบแล้ว และถ้าได้ สิบสอง คะแนนเต็ม จะได้ผ่านเข้าสู่รอบ semi-final โดยอัตโนมัตินะครับ คณะกรรมการคนแรกครับ ครูอ้วนครับ สามคะแนนที่ให้มาครับ จะยังคงอยู่เท่าเดิม หรือลดลงครับ
เท่าเดิ
เท่าเดิมครับ
ม
ขอบคุณครับ
ยังคงอยู่ที่ สิบ คะแนน ป๋าเกียวครับ สามคะแนนที่ให้มาเท่าเดิมหรือลดลงครับ
เท่าเดิมครับ
เท่าเดิมครับ
ขอบคุณครับ
หกคะแนนจากกรรมการสองท่านนะครับและตอนนี้คะแนนยังคงอยู่ที่ สิบ คะแนน พี่แมวครับให้มาสองแล้ว เท่าเดิม เพิ่ม หรือ ลดครับ ย้ำนะครับถ้าเพิ่มเข้ารอบเลยทันทีแล้วลุ้นต่อด้วยว่า สิบสอง คะแนนเต็มหรือเปล่านะครับพี่แมวครับ
เพิ่มหนึ่งครับ
เพิ่มครับเข้ารอบแน่ๆตอนนี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับตอนนี้คุณเข้ารอบแน่ๆลุ้นกันต่อเลย ถ้าได้อีกหนึ่งคะแนน สิบสองคะแนนเต็มนะครับไป semi-final เลย พี่หนึ่งครับ สองคะแนนนะครับให้มาแล้วขาดอีกหนึ่ง semi-final เลยนะ คะแนนจะยังคงเท่าเดิม เพิ่มหรือลดครับ
เท่าเดิมครับ
เท่าเดิมครับ สิบเอ็ดคะแนนแต่ยังไงพวกคุณเข้ารอบ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือกับวงหน้ามอ
ช่วยเป็นกำลังใจให้หมู่ผมด้วยนะครับ รอบหน้าจัดเต็มนะน้องครับ
แต่สิ่งที่ผมรู้มาครับมีอยู่หนึ่งอย่างก็คือว่า
ครับ
คุณแม่ไม่สนับสนุนเพราะว่า
เขาต้องการความมั่นคงชีวิตนะฮะ
เอางี้ถ้าคุณแม่คุณดูอยู่ คุณอยากจะพูดอะไรกับคุณแม่ครับเชิญเลยครับ
เออแม่ครับ
เดี๋ยว ไหนๆจะพูดกับแม่เนาะ พูดต่อหน้าดีกว่าขอเชิญคุณแม่ครับ
ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิต